อ้าย <laughs> อ้ายเขายังบ่ป้อนเทื่อก็ สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AKHA ZAMI ตอนนี้เนาะมื้อนี้คือเฮาอยู่เฮือน แล้วก็เดี๋ยวสิมาอัปเดตสถานการณ์ตอนนี้เนาะทุกคน ตอนนี้ข้อยยังบ่ได้กลับบ้านเทื่อเนาะทุกคนยังอยู่แขวงบ่อแก้วอยู่ เพราะว่าว่าสิกลับ สิเกียมเครื่องเกียมมาหยังกลับแล้ว แต่ว่า <laughs> ไปฮอดคิวแล้วก็ยังแบบเขาเจ้าปิดเมืองหมดแล้วเนาะทุกคน ก็เลยว่าได้กลับมาอยู่เฮือนอาข่าน้อยคือเก่า ยังอยู่บ่แก้วเนาะทุกคน แล้วตอนนี้คือ กระวนกระวายคิดหยังบ่ออกก็เลยอยู่เฮือนได้2มื้อแล้ว คือมื้อนี้เนาะสิมาอัปเดตให้ทุกคนได้เบิ่งกันว่าเฮาอยู่เฮือนแล้วเฮาได้เฮ็ดหยังแด่เนาะ ตอนนี้คือเฮาสิไป เกลือนกให้ทุกคนได้เบิ่งกันนี่เกลืออาหาร อันนี้คืออาหารนกเด้อทุกคน แล้วก็ สิเกลือ มะกล้วยพร้อม กับหลานน้อย เอาจับ ไป ตอนนี้คือเฮาสิไปเข้า อันบ่อนเลี้ยงนกกันเนาะทุกคน เพราะว่านกยังบ่แข็งแรงเทื่อ ข่าน้อยยังบ่ปล่อยออกเนาะ เฮาก็เลยว่าต้องให้อาหารมันทุกๆมื้อ แล้วก็สิ อันแม่นหยังเกลือหมู เกลือเป็ด แล้วก็เกลือตัวลิงแด่ทุกคน เพราะว่าอยู่เฮือนก็มีแต่ส่ำนี้แหละเนาะ เวียกของเฮา <laughs> เลยท่าเนี่ยโอเค ไปเบิ่งกันเลย เธอยังบ่ไปเตียน ตอนนี้คือเฮาสิเอาอาหารใส่อยู่นี่ก่อนเนาะทุกคน เมื่อกี้ฝนตกแล้วก็เบิ่งเปียกหมด เฮาเอาน้ำออก สงสัยตัวนกอยากกินอาหารแห้งแล้ว อะ อันนี้ ก็อันนั้นกล้วยหน่วยหนึ่งเราจะแบ่งครึ่งเป็นสองครึ่งแบบหักครึ่งแบบนี้เนาะทุกคน เพราะว่าสิไปให้โตลิงกินแด่แล้วก็สิป้อนให้นกกินแด่เนาะทุกคน อ่ะ จับไว้ โอ้ยเบิ่งรถ <laughs> ตัวนกล้อถ่ากินแล้ว เดี๋ยวมันสิตอดเฮา ไป <laughs> บ่หายตัว เบิ่งแม่ <laughs> ความอยากกินของเขานะ คือสิอยากแฮงว้าว อ้ายเขายังบ่ป้อนเทื่อก็อ้าย <laughs> อ่ะอ่ะอ่ะ ไม้นี่ก็ เอาตุกไก่นี่เขามาจะได้
อันนี้ตัว
อาจิเทโดเลีย เชียเท ตัวไก่เข้ามา นี่ โอ้ย <laughs> ความอยากกินไปกัดกันเอง อ้าวโอ้ย โอ้ตัวนกตัวนี้มันสิกินหมดเองเลยท่าน สิกินหมดหน่วยแล้วตินี่ อะ อายาย มาให้ผู้อื่นกินเด้ อ้าย <laughs> อะไรจีมาไป
มันคือเก่ง
ตัวนี้คือขาหักทุกคนเขาเจ้ายิง มือใดที่แบบมันแข็งแรงแล้วก็เราก็สิปล่อยเข้าสู่ธรรมชาติเนาะตอนนี้ คือยังแต่ละตัวยังบ่แข็งแรงทุกคนยังบินไปไกลบ่ได้ เดี๋ยวนี้แม่นปล่อยออกไปก็กลับมาคือเก่าเนาะทุกคน แล้วก็ได้ให้อาหารแบบนี้แหละ สงสัยมันขี้คอเรากลับมา อ้าย อิ่มแล้วติ อืม
จะเชื่อลงอ่ะ เชื่อที่
อิ่มแล้วติ อิ่มมาแล้ว อ้ายยัง พระเจ้า เออ ฮะ มันย่าน เมื่อวานนี้มากินแล้วก็ลักออกไปทางนี้เนาะทุกคนแล้วก็ รอให้มันกลับมาอยู่นะบ่กลับมามีแต่อันนั้นอาคาน้อยมาแล้วจึงกลับเข้า เพราะว่าเขาบ่ค่อยลึงกับมัน เอาจ้า เจ้า <laughs> ไปดูอ่ะ อย่าเยอะบ่มากินก่อน นี่ เอาเบิ่งแม่ตัวลิงมาเอาอาหารมาเอาตัวกล้วย มันหนีออกจากรังมันอยู่เมื่อกี้ คอกมันอยู่หั่นน่ะ มันไผปล่อยมันมา <laughs> ย่าน มันเคยกัดทีนึงจนซ้ำนายเลย ก็เลยย่านบ่กล้าเข้าใกล้มัน อ่ะกินเยอะ เออ หมดละหมดละ จี อาจิเทดูเซ่เลย เจียวไว้อ่ะ ตอนนี้คือสิพาทุกคนเบิ่งกิจกรรมประจำวันของเฮากันเนาะ นี่อีแม่กำลังเกลือ เป็ดเกลือไก่ แล้วนี่คืออาหารเป็ดเด้อ โอ้ คือมีคนมาถามว่าอะแม่อยากเห็นแม่อาคาน้อยเนาะตอนนี้คือนี่อันนี้คือแม่อาคาน้อยเด้อเป็นคนอารมณ์ดีทุกคน <laughs> หัวตลอด <laughs> แล้วเราหันมาเกลือหมูเฮาสิเกลือก็แบบบ่ให้เกลือนะย้านเฮาบ่ฮู้เนาะมีแต่แม่เกลือหมู ตอนนี้คือสิเกลือหมูแล้วก็เกลือเป็ดเกลือไก่นี่แหละชีวิตประจำวันแต่ละมื้อก็สิประมาณนี้แหละทุกคน นี่มาเบิ่งเป็ดไก่เฮา
有了，要都解决嘛事情，有这么事情噻。
อ่า
Pangtulin na.
อ้าว ย่านตุลิง ที่ว่าสิไปเกลืออยู่คอกมัน แต่ว่ามันออกมาก่อนแล้ว มายัดกิน โอ้ย เอามันไปกินแล้วเดี๋ยวนี้นะมันกินหมดแล้ว บรรยากาศตอนแลงประมาณ5 โมงแล้วทุกคนก็สิประมาณนี้ อันนี้คือของหมูเด้อทุกคน และนี่คืออาหารหมู นี่เขาเอาใบบอนแกงเด้อทุกคน อันนี้นะ แกงประมาณนี้แล้วก็ให้ตัวหมูกิน อันนี้เป็นอาหารที่เลิศที่สุดที่หมูมักที่สุดเลยเนาะ ที่ประมาณนี้ ทุกคนตอนนี้คือคุณแม่นะคะกำลังซีเอาอาหารหมูให้อยู่เนาะทุกคน วิถีชีวิตของคนดอยก็สิประมาณนี้ เบิ่งตัวหมูห้องสิประมาณนี้เด้อทุกคน แต่นี่คือหมูน้อยเด้อ มี3โตวคอกหมูก็สิประมาณนี้เนาะทุกคน วิถีชีวิตคนดอย
啊，不是说好几呢。
他家呢？
<laughs>
他路把车嘛走来。
คือแต่ละมื้อก็สิประมาณนี้แหละทุกคนแบ่งกันแบบเกลือเป็ดเกลือไก่แล้วก็อีแม่เป็นผู้อันเกลือหมูนะเพราะว่า อันข้อยสิไปเกลือก็บ่ให้เกลือเนาะเพราะว่าอีแม่หั้นแบบบ่ย้านแบบบ่รู้หั้นนะบ่รู้เกลือนะก็เลยบ่ให้เกลืออีแม่เป็นผู้เกลือหมูตลอดแล้วก็เราเป็นผู้เกลือ เป็ดเกลือไก่เกลือนกแล้วก็แต่งกิน นึ่งข้าวประมาณนี้แหละทุกคน อยู่บ้านอาข่าน้อยก็สิประมาณนี้เนาะ มีคนคอมเมนต์ถามว่าอันอยากรู้ว่าเราได้เฮ็ดหยังแด่เนาะทุกๆมื้อนี่อยู่บ้านอาข่าน้อยนี่เราได้เฮ็ดหยังแด่ก็สิประมาณนี้เนาะทุกคน คือครอบครัวอาข่าน้อยเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเนาะทุกคนเป็นคน แต่ละคนใจดีแล้วก็อารมณ์ดี <laughs> ประมาณนี้แหละทุกคน นี่ทุกคนเห็นบ่เสือกแดงๆอันนี้เขาเจ้ามัดไว้เพื่อกันโควิดเนาะทุกคนแต่ละเฮือนเป็นแบบนี้หมดสถานการณ์ตอนนี้ก็คือ มัดเสือกไว้แบบนี้ทุกคน อันนี้เพื่อแบบกันโควิดให้ เขาเจ้าบ่ให้เข้ามาแบบบางคนเข้ามาแบบอันบ่รู้ตัวหั้นนะถ้ามีเสือกแบบนี้เนาะ คือห้ามแล้วก็บ่ให้เข้ามาได้ยินว่าโควิด มาฮอดอยู่เมืองแล้วทุกคนก็เลยว่าเขาเจ้า มัดแบบนี้ไว้เพื่อกันเนาะ
สวัสดี
สบายดีทุกคน
สวัสดีทุกคน
ทำอะไร
ดูทำไม
<laughs> นี่นางสาวตุลี ทุกคนคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนพาทุกคนมาชมการใช้ชีวิต ในช่วงอยู่เฮือนอาข่าน้อยเนาะคือทุกคนได้ชมไปนั่นแล้วทุกคนคือช่วงนี้คือโควิดระบาดหนักแล้วก็ยังบ่ได้กลับบ้านเทื่อเนาะทุกคนยังอยู่เฮือนอาข่าน้อยอยู่แล้วก็อยู่ น้ำท่าก็ระบาดหนักแล้วก็ยังบ่ได้กลับเนาะเขาเจ้ายัง ปิดทางปิดเมืองปิดแขวงปิดบ้านหมดเนาะอย่างที่เห็นเดี๋ยวนี้แหละทุกคน สิประมาณนี้เนาะโควิดระบาดแฮงแล้วก็บ่สั่งกลับบ้าน ยังบ่ได้ไปสอนเทื่อก็อยู่ในช่วงกักโตเนาะทุกคน คืออันคันสิกลับไปก็ย้านแบบย้านโควิดหั้นนะก็เลยว่าอยู่แบบนี้ก่อนแล้วค่อย สถานการณ์มันดีขึ้นแล้วก็ค่อยกลับเนาะทุกคนแล้วก็ปีนี้คือปกติแล้วเขาเจ้าเปิดอันศกเรียนเดือนกันยานี้แต่ว่าปีนี้คือ สงสัยแบบออกเขาเจ้าออกแจ้งการมาเนาะว่า ให้เลื่อนไปอีกเนาะ น่าจะแม่นเดือน10พุ่นเนาะทุกคนก็รอท่าเบิ่งแจ้งการแล้วก็ค่อยไปค่อยกลับเนาะทุกคนโอเค ถ้าใครมักคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะโอเคสิประมาณนี้ บ๊ายบายเจอกันใหม่ในคลิปหน้า